เข้าถึงวิมุตติธรรม แบบพูดไม่ได้ <laughs> โอ้ย พวกเราจะไปมองว่าวิมุตติธรรมพูดไม่ได้อย่างที่ภาษาปากพูด มันมีวิธีที่จะสอนให้พวกเราเข้าถึงวิมุตติธรรม ง่ายๆเลย108ด้วยมีวิธีการที่พูดให้พวกเราเข้าถึงวิมุตติธรรม108วิธีเลยบอกให้ และพูดได้ด้วยวิมุตติธรรมจะให้พูดยังไงจะให้พูดไหมก็พูดอยู่ตลอด ถ้าพวกเรามองว่าวิมุตติธรรมพูดไม่ได้โดยถ่ายเดียวนะ อ่ะโอเค งั้นพระอาจารย์จะพูดวิมุตติธรรมให้พวกเราฟัง ดูซิพวกเราจะเห็นมันได้ไหม ขณะที่ พวกเรากำลังอ้าปากพูดแบะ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 อยู่นี้ <laughs> เหมือนที่พระอาจารย์กำลังอ้าปากพูด ถ้าพวกเราเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เสียง และพวกเราเห็นว่า ผู้เห็นก็ไม่มี ใครก็ตามที่ได้ประจักษ์ได้แบบนี้ นี่แหละผู้ที่ประกาศวิมุตติธรรม เอาใหม่นะ พระอาจารย์อยากจะบอกพวกเราว่าพระอาจารย์ไม่ได้พูดเลยสักคำตอนนี้ และไม่มีพระอาจารย์อยู่ในโลกใบนี้เลยตอนนี้ ไม่มีผู้ที่กำลังรับรู้เลยตอนนี้ นี่แหละวิมุตติธรรม ใครเห็นได้ ประจักษ์ได้ ด้วยจิตสาธุเลย วิมุตติธรรมเนี่ยเป็นธรรมะที่ปราชญ์ผู้แตกฉานได้อธิบาย ไม่ใช่ผู้ที่มืดบอดอธิบายนะ ต้องแตกฉานต้องแจ้งต้องเกิดมาเพื่อมา ปิดวัฏฏะ วิมุตติธรรมคืออะไร คือธาตุต้นกำเนิด โอ้ยเคยได้ยินไหม วิมุตติเนี่ย มันพ้นไปจากสมมุตินั่นแหละ วิมุตติธรรม ธรรม ที่พ้นไปจาก สภาวะปรุงแต่ง นี่คือวิมุตติธรรม วิมุตติธรรม คือธาตุต้นกำเนิด ที่มีมาก่อนทุกสรรพสิ่ง วิมุตติธรรมคือธาตุชีวิตที่ไม่ได้มีรูปร่าง ว่างเปล่าใส บริสุทธิ์มาก ชัดพอไหมวิมุตติธรรม